สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนะครับ พบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกันแล้วกันอีกนะครับ ก่อนชมพระกันนะครับ ฝาก กดติดตาม ช่องด้วยนะครับ ที่ช่องพระเครื่องเกจิครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ครับหรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับตามรูปที่ทิ้งไว้ให้นะครับ ทางช่องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกเป็น พระที่มาลงนี้จะเป็น เป็นพระเกจิอาจารย์ไม่ทราบที่นะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับองค์แรกก็จะเป็นพระสมเด็จครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่านะครับ นี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ นี่ครับเป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่านะฮะ เนื้อหานี่ มันมากเลยนะครับ นี่ครับ จะองค์นี้จะมีรอยลานทางด้านหลังนะ เนี่ย แต่ไม่หักนะครับองค์นี้นะ นี่ครับเนื้อหา อันนี้เป็นรอยลานนะครับไม่ได้หักนะครับ ครับ เปิดไว้ที่ รายการละสองร้อยบาทนะครับ ถ้ารับสองรายการก็สามร้อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์สามชั้นนะครับ เกศจรดซุ้มนะฮะ ด้านข้างนี้จะบิ่นหน่อยนะ ด้านหลัง มีรอยเขียนดินสอไว้นะครับว่า ปู่นาคครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ใช่ ของหลวงปู่นาควัดระฆังหรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นพิมพ์นี้นะครับ มีพิมพ์คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ครับ แต่เนื้อหานี่เก่าได้เลยได้อายุเลยนะฮะ นี่ครับ เนี่ยเขียนดินสอไว้ปู่นาคนะฮะ ครับ ชมรายการถัดไปนะครับ การยังเป็นสมเด็จอยู่นะฮะ นี้เป็นสมเด็จ ฐานสามชั้นนะครับ เป็นสายพระเกจินะครับยัง ไม่รู้ที่นะครับ พระประเทศไทยเนี่ย <laughs> พระเกจิอาจารย์เยอะนะฮะสร้างไว้เยอะกันนะ เผื่อพี่ๆท่านใด รู้ที่รู้ทางนะครับ ทักมาได้นะครับ นี่ครับ มวลสารแน่นๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูสิฮะ เดี๋ยวชมรายการถัดไปครับ อ่านี่เป็นพระสมเด็จอ่า น่าจะเป็นพิมพ์คะแนนนะครับองค์นี้นะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเล็กแต่ไม่เล็กมากนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ เป็นน่าจะเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ แต่ไม่รู้พิมพ์ใหญ่ก็น่าจะลักษณะคล้ายๆกันหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ ชมองค์ถัดไปนะ อ่าส่วนด้านล่างนี้จะเป็นเป็นรูปเหมือนพระพุทธนะฮะเป็นพิมพ์ต่างๆอย่างเช่นพิมพ์ขุนแผนนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ขุนแผนนะครับ ยังไม่ทราบที่นะครับ น่าจะเป็นเนื้อผงผสมว่านนะครับองค์นี้นะครับ ดูดิฮะ เนื้อหาเก่านะครับ นี่ครับดูที่นะ หน้า ผิวพระน่าจะถูกเคลือบด้วย ยางไม้หรืออะไรทั้งอย่างนะครับ เนี่ย ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเนื้อว่านนะครับว่านต่างๆนะครับ ครับ สนใจทักมาได้นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี่ก็เป็นพิมพ์สมเด็จเหมือนกันครับ นี่เป็นสายพระลึกลับเลยนะครับอ่าสายพระลึกลับครับ เผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะครับจัดไปเลยนะครับ นี่ ดูเนื้อหาสิครับ โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้น่าจะแก่น้ำมันนะ ดูเป็นมันๆนะครับ สนใจสามารถ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี้เป็นอ่าเป็นพิมพ์ พิมพ์พิมพ์อ่าพระพระกุหลวงพ่อโตนะครับวัดบางกระทิงนะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ แต่นี่เนี่ยนี่น่าจะเป็นเนื้อผงนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงนะครับ ดูด้านหลังฮะ น่าจะเป็นเนื้อผงผสมว่านนะครับ นี่ ครับเดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะองค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้ายนี่เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับนั่งบัวนะครับ น่าจะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เป็นผงผงขาวล้วนนะฮะ แต่นี่ก็มีคราบความเก่าอยู่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ คราบความเก่านะครับเป็นเรียกอะไรคราบยุงอะเป็นจุดๆๆดำๆนี่ฮะ นี่ฮะ เก่านะครับเนี่ย เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีรอยกระเทาะออกไปมั่งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ มันพระไอ้กล้องไม่ค่อยจะซูมตาม แนวนี่ครับ นี่มีรอยกระเทาะออกไปนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยนะฮะ มีบริการอืมไม่เคยซูมเลย นี่ครับ สนใจทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ที่ช่องพระเครื่องเกจินะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code มาได้ครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ